<laughs> เสียเดิมมาแล้วพี่น้อง โอ้ย สีดาต้นละพันพี่น้อง หงจ้วนสือ มื้อนี้สิขยายพันธุ์มันพี่น้อง มีวิธีขยายพันธุ์ใหม่เด้ บ่แม่นขยายพันธุ์ใหม่หรอก เป็นวิธีอีก เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ได้เร็วนะครับ ตอนแบบวิธีนี้ได้เร็วพี่น้อง ประหยัดเวลาลงนะพี่น้อง บ่ต้องขูดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแบบใหม่บ่ต้องขูด แต่กี้เฮาสิขูดเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> แต่กี้เฮาสิขูดนะพี่น้อง มันเสียเวลาเนาะ สำหรับคนตอนหลายๆนะครับ ตอนเป็นมืออาชีพเนาะ <laughs> ตอนแบบใดนะครับ ตอนแบบบ่ต้องขูดนะครับ คือลอกออกซื่อๆพี่น้อง นี่ลอกออกซื่อๆ นี่แบบนี้เห็นบ่ นี่ ถิ่มไว้จัก คันแม่นแดดเนาะ แดดก็มื้อเดียวนึงพี่น้อง จั่งมาห่อนะ ถ้าบ่แดดนะครับ ถ้ามีฝนมีหยังแหน่ มันเนื้อเยื่อตัวนี้มันยังเขียวๆอยู่ก็อย่าฟ้าวห่อนะครับ ก็ให้มันร่อนๆแบบนี้พี่น้องนี่ <laughs> มันก็สิมีปมอยู่เด้พี่น้องนี่ ปมอยู่ตรงนี้ เห็นบ่ นี่ พร้อมจะออกรากพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ตอนแบบนี้ได้เร็วแฮงพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันขูดไว้หมดเลยเด้อพี่น้อง จัดเต็มเลยเด้อนี่ <laughs> ต้นละพันนี่เห็นบ่ ได้ทุกกิ่งเลยพี่น้อง เฮ้ย จ่งกิ่งไว้ นี่หมากกะจ่งเด้อพี่น้องนี่ เบิ่ง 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 นี่ หงจ้วนสือพี่น้อง หมากสิเป็นยาวๆสิเนาะ สามหน่วยพี่น้อง จ่งไว้นี่สามหน่วยเด้นี่ <laughs> จ่งไว้ถ้าซิมพี่น้อง โอ้ มดมาเฮ็ดฮังใส่ตัวนี้ โอ้ย ห่อไว้แล้วมดมาเฮ็ดฮังใส่ มันอึดหม่องอยู่หลายพี่น้อง ฝนตกดีหลายพุ่น น้ำท่วม โอ้ น้ำท่วมไคอยู่มันบ่ตายพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ นี่ ถ่ายใกล้ๆเด้อ นี่เด้อ โอ้ กิ่งนี่คือกิ่งน้อยเลย นี่ครับ ขว้านซื่อๆเด้อพี่น้องนี่ มันจะเร็วนะครับ สำหรับคนเฮ็ด บางคนจะเฮ็ดขายเนาะครับเนาะ ตอบโจทย์เลยพี่น้อง เฮ็ดขายนี่มันได้เร็วพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลาไปขูดนะ ขูดบางเทื่อกิ่งหักเด้พี่น้อง กิ่งมันหักนะครับ ขูดลายนั่นลายนี่ โอ้ย บางเทื่อก็ขูดบ่อันนี้ บางเทื่อก็ขูดบ่หมดนะครับ เฮ็ดให้ระบบรากออกยากนะครับ หรือว่าออกหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ โอ้ ชัวร์เลยพี่น้อง เห็นเด้อ อันนี้กิ่งนี่สิว่าสิบ่ตอนดอก แต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ โอ้ มันคือแข็งแท้ โอ้ สงสัยมันบ่ไปเลี้ยงเด้พี่น้อง โอ้ เอากิ่งใหม่นี่ มันบ่สมบูรณ์กิ่ง มันไปเลี้ยง บ่ไปเลี้ยงยอด เดี๋ยวเอาตัวใหม่เบิ่ง <laughs> กิ่งตัวนี้มันบ่เหมาะในการตอนพี่น้อง มันจ่อย เดี๋ยวเอาตัวนี้ มาพี้เด้อ พี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่เลย เนี่ย โชว์กิ่งใหญ่กัน นี่พี่น้อง ได้เร็วพี่น้องเด้อ เร็วเร็วเร็ว นี่ กรีดออกส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอิบ บ่ นี่ นี่พี่น้อง นี่แล้วเด้นี่ นี่แล้วแล้ว นี่ อันนี้คือถิ่มไว้ให้มันแห้งนะพี่น้อง บ่ต้องขูด คันเฮาขูดมันเสียเวลาโดนเนาะ จูดๆ แบบเก่านะครับ เสียเวลาเหิง ถิ่มไว้จั่งซี้ คันเป็นแดดแนวนี้เนาะ มีแดดจั่งซี้ก็ประมาณมื้อเดียวพี่น้อง หรือว่าคันบ่แดดนะครับ มีอากาศครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝนแน่นะครับ มันจะบ่แห้ง มันจะแห้งช้า ก็ถิ่มไว้ก่อนจนมันเป็นแนวนี้นี่ จนเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นี่ถือว่าใช้ได้แล้วพี่น้องนี่ ห่อเลยพี่น้องแบบนี้ คันแบบนี้ <laughs> เห็นบ่ โอ้ ก่อนสิห่อก็ให้มันเร็วๆ ขึ้นก็เอาไอ้เร่งรากใส่เลยพี่น้องเด้อ ยาเร่งรากใส่เนี่ย ป้ายจักหน่อยนะครับ ป้ายจักหน่อยเนี่ย เร่งมันจักหน่อยเนี่ย <laughs> คันบ่มีก็บ่ใส่ บ่เป็นหยังก็ได้พี่น้อง บ่ใส่ก็ได้คันบ่มีนะครับ แต่ว่าเกษตรเอื้อบซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาไว้ประจำนะครับ เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดประจำเด้พี่น้อง เตรียมไว้พี่น้อง จักคราวก็จั่งห่อเลยนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ถิ่มไว้พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เร็วคือหยังนี่พี่น้อง เอ้ย ห่อให้พี่น้องเหมือนกัน อุปกรณ์มันก็มีส่ำนี่แหละพี่น้อง คือตอนกิ่งธรรมดานี่แหละ เฮ็ดเต้ามาเนา ก่อนสิใส่ก็ปาดก่อนพี่น้อง ปาดแล้วก็แยกใส่เลย โอ้ ได้เร็วเด้อพี่น้องเด้อ ได้เร็วแฮง นี่พี่น้อง หุ้มเลย ก็ประมาณเนี่ย ถ้าบ่ อันนี้มันก็ประมาณนั้น บ่ถึงเดือนพี่น้อง ก็ออกรากนะครับ แต่ว่าต้องให้ฮากมันแก่ก่อนนะครับ จึงตัดเนาะ ให้ฮากมันแก่ก่อนจึงตัด ก็อยู่ประมาณ 2 เดือนพี่น้อง บ่เกินนี้นะครับ บ่เกินนี้ หรือประมาณเดือนครึ่งนี่ก็จะเบิ่งระบบรากมันนะครับ คันรากมันเป็นสีน้ำตาล ตัดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เร็วเด้อพี่น้องเด้ ผู้ใดตอนขายนี่ โอ้ ได้เร็วเลยพี่น้อง นี่ มันลดขั้นตอนลงนะครับ มันลดขั้นตอนลง การขูดนั่นก็ โอ้ มันใช้เวลาเหิงอยู่พี่น้อง นี่ควันแบบนี้ดึงออก เห็นบ่ นี่แล้วล่ะพี่น้อง นี่ใช้เวลาบ่โดนเด้ นี่ กับเฮาสิมานั่งขูดนี่มันโดนพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวห่อก่อนพี่น้อง <laughs> จวดจวดมื้อนี้ หงจ้วนสือ โอ้ย เชือกนี่สั้นโพดตัวนี้ เชือกฟางบ่ได้ซื้อพี่น้อง ไปหาเก็บเอา มันก็เลยมีสั้นมียาวพี่น้อง โอ้ ลดต้นทุนแฮงเด้นี่ เงินซื้อบักสีดาหมดแล้ว 1,000 พี่น้อง สีดาอีหยังแพงแฮง ต้นละพันนี่พี่น้อง แต่ว่าจะได้อันนั้นมันแล้วนี่ จะได้ลูกมันแล้วพี่น้อง ได้ลูกมันประมาณหกเจ็ดต้นนี่นะพี่น้อง นี่ อันนี้ได้แล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ สองตุ่มแล้ว <laughs> เที่ยววะ <laughs> เออ คราวเดียว โอเค แม่ใหญ่สอนเนาะ คลิปนี้มันสิยาวโพด ไปก่อน ไปห่อก่อน เออ